เอาเหยียบ ตรงนี้ไง ที่เราพลาดเมื่อกี้ นี่แหละ ตรงนี้แหละที่เราพลาด แล้วเราก็วิ่งยาว รอบนี้เราก็ต้องวิ่งยาวไป วิ่งยาวไปให้ได้ ให้ได้ ให้ได้ วิ่งยาวไปให้ได้ วิ่งยาวไปให้ได้ ฉลามอย่าพึ่ง ฉลามอย่าพึ่ง อย่าพึ่งกัดหนู ฉลามอย่ากัดหนูเลย รอด ผ่านละ เฟสสุดท้าย โอ้โห ทางกระจึงหนึ่ง เฮ้ย แกอย่าหลอกทางฉันดิ ไปเลย ไปเลย ขอบคุณครับ แกไปเลย หล่นทีเดียวคือล่วงลงมาเลย อันดับหกเลยเมื่อกี้ อุตส่าห์ขึ้นไปได้ที่สามที่สี่อ้าว ทำไมถึงได้เป็นหัว ไม่ เราไม่อยากเป็นหัว อีกสักรอบไหม คนนี้เขาได้ที่หนึ่งเมื่อกี้เขาออกไปแล้ว ลองอีกรอบ เผื่อจะ โมโมทาโร่เล่นก็ได้ โมโมทาโร่ก็ได้จ้า ด่านในตำนานอีกละ ส้ม อืม อืม อืมมันก็แบบ อืม อืม คอยเม็ดเลยตอนนี้คลาสสิกมาก อืม ก็ลืมแล้วว่าด่านนี้มีว่ายน้ำ คนอื่นเขามีชูอ่ะ เรายังไม่มีชูอ่ะ ชูคือเราจะแปลงร่างได้ แปลงร่างเป็นน้องตัวเล็กๆ แล้วเราก็จะเร่งความเร็วได้นิดนึง แต่ว่าเราหา quest ชูไม่เจอ เราไปที่ลุงส่ง item แล้ว แต่ว่า มันก็ไม่มี ไอ้แตก จะเข้าทันไหมนะ นี่ไงชูเนี่ย เราจะแปลงร่างเป็นตัวเล็กๆอันเนี้ย แต่เราไม่มี เราหาไม่ได้ เรายังหาไม่เจอ พี่ โหยังจะชนอีกเหรอ ใจคอทำด้วยอะไรเนี่ย แค่วิ่งเฉยๆก็ไม่ทันแล้ว ยังจะชนอีก หน้าเส้น ยังไม่ได้กลืนค่ะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้อยู่ในปาก ตุ๊บหน้าเส้นเลยนิดเดียวเลยโอ้ยไม่ทัน อืมก็ใส่กบ อันนี้ก็คลาสสิกเหมือนกันโอ้ยอันนี้ก็ ว่ายน้ำปะ อ๋อ ไม่ได้กลืนนะคะ เมื่อกี้อมไว้อยู่ อืมเขาไปไหนอ่ะ อืมน้องว่ายน้ำ ว่ายแบบ ว่ายไอ้นี่ด้วยอ่ะ ถอยหลัง เราจะเก็บเกจ เขาเก็บไปแล้ว คนอื่นเห็นคนอื่นเขาเก็บกันเราเลยอยากเก็บบ้างอ่ะ ไป โอเค ทีหลังเราไม่เก็บดีกว่านะ ด่านนี้เราวิ่งปกติเถอะ ไม่ทันอีกแล้ว ก็เห็นเขาเก็บอะเราก็อยากเก็บบ้างอะแต่พอเก็บแล้วเราก็ไปไม่ทันเลย เป็นไร ก็ไม่เข้า <laughs> คือจะไม่มีสักอย่างเลยที่เราได้เข้าเส้น ก็ดูยศเขาที่แต่ละคนนะโอ้โห ทีที่ห้าสิบแปดปะเนี่ย ไม่เอาอันนี้ไม่อยากให้หิมะไม่อยากเล่นอยากเล่นอีกห้องนึงอ่ะ อ่ะมีไว้ก็ได้ เล่นตอบคำถามให้แม่กันเนี่ยส้มอร่อยเท่าน้องนิวไหม ไม่นะ ไม่อร่อยกว่าค่ะมีคนแอดเราเป็นเพื่อนอะเราต้องรับไหมเราต้องรับไหมไม่ว่าเราต้องรับไหมเราต้องรับไหมนะคือก็อยากรับแต่ว่า <coughs> จะเป็น introvert กดยกเลิกเลยถ้ากดยกเลิกมันจะเด้งที่เขาด้วยอะว่าเราเป็น introvert ครับ introvert เมื่อกี้เลยเปลี่ยนตั้งค่าแล้วว่าปฏิเสธการรับเพื่อนเราเป็น introvert อยากเล่นเกมคนเดียว <laughs> แม่ช่วยด้วย เขาจะถามว่าอะไร เมืองหลวงของเลบานอนคือ หนึ่ง เลบานอนซิตี้ สอง เบรุต สาม มานามา มานามา เลบานอนซิตี้เหรอ ก็ต้องเลบานอนซิตี้ปะ อ้าวไม่ใช่เหรอ เลบานอนซิตี้สิ อ้าวไม่ใช่ อ้าวถูกแล้วนี่ <laughs> เบรุต อย่าแย่งที่ เบรุต ซิตี้ เบรุต มานามา เบรุต ตอบเบรุตหรอ ที่ไหนเนี่ย กาแฟของจาไมกาชื่อว่า หนึ่ง Blue Mountain สอง แมนเฮลลิง สาม เทอราซู ใครจะรู้ อันนี้คือต้องดวงดีอ่ะ ต้องวิ่งเข้าไปแล้วถูกอ่ะ หนึ่งเขาตอบอะไรกันอ่ะ หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่ ใครจะรู้ ใครจะรู้ชื่อกาแฟ
뭐 때문에 이렇게 열심히
ปกติกินแต่ black coffee ปกติกินแต่ black coffee กินแต่อเมริกาโน่ กินแต่ลาเต้ กินแต่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ นี่คืออะไรอ่ะ ชื่อประหลาดมาก ชื่อที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ใครจะรู้เนี่ย โห กาแฟไฮโซมาก ใช่ ไฮโซอ่ะ ใครจะไปรู้กาแฟ คือต้องสุ่มอ่ะ เมื่อกี้คนที่ตอบถูกอ่ะ ผมว่าก็สุ่มวิ่งเข้าไปถูกพอดีนั่นแหละ อ้าว อยากรู้ว่าทำไม
저에겐 너무 당연한 걸까?
ทำไมผิดแล้ววิ่งทะลุไปได้เลย หูที่แปดอะ อันดับย่ำแย่มาก